องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเมืองจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลหนองเมือง อำเภอม่วงสามสิบ ประจำปี 2568 อนุรักษ์ส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ให้คงอยู่สืบไป วันที่ 3 พฤษภาคม 2568 เวลา 13:30 น.ที่วัดหนองเมือง ตำบลหนองเมือง อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ดร.ผัน ชมภูศรี ประธานวัฒนธรรม อำเภอม่วงสามสิบ เป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลหนองเมือง อำเภอม่วงสามสิบ ประจำปี 2568 โดยมีนายปรีชานิกพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเมือง พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องชาวตำบลหนองเมืองเข้าร่วมงานในครั้งนี้ นายปรีชานิกพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเมืองได้กล่าวว่า งานประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประเพณีตามหลักความเชื่อที่สืบต่อกันมาแต่โบราณ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พระยาแถนทราบว่าประชาชนทั้งหลายได้จุดบั้งไฟ เพื่อแจ้งถึงความต้องการของประชาชนในการขอน้ำขอฝนให้ถูกต้องตามฤดูกาล เพื่อจะได้เตรียมการเพาะปลูกในช่วงเดือน 6 พฤษภาคมของทุกปี ประกอบกับเพื่อเป็นการอนุรักษ์และรักษาวัฒนธรรมประเพณีบุญบั้งไฟของชุมชน เพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น เสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เกษตรกรในการประกอบอาชีพ ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชน ดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเมืองจึงได้ร่วมกับชุมชนตำบลหนองเมือง 14 หมู่บ้าน จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลหนองเมืองประจำปี 2568 ขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์และส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป สร้างเสริมขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรในการประกอบอาชีพ เสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนในเขตตำบลหนองเมือง การจัดงานในครั้งนี้หมู่บ้านต่างๆในเขตตำบลหนองเมือง จัดส่งขบวนฟ้อนรำแห่บั้งไฟเข้าร่วมประกวดแข่งขันจำนวน 5 ขบวน ได้แก่ขบวนบ้านหนองเมืองหมู่ที่ 4 ขบวนชมรม สร้างสุขภาพบ้านสร้างมิ่ง ขบวนบ้านสร้างมิ่ง บ้านน้อยดอกสวรรค์ ขบวนบ้านหนองเมืองหมู่ที่ 12 ขบวนบ้านสวนงัวหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 สำหรับบุญบั้งไฟเป็นประเพณีหนึ่งในฮีต12ของชาวอีสานนิยมจัดขึ้นในเดือน 6 ซึ่งเป็นช่วงต้นฤดูฝนเข้าสู่ฤดูทำนาต้นกล้าหว่านไถ ตามความเชื่อของชาวอีสาน ถ้าปีใดไม่จัดงานบุญบั้งไฟฟ้าฝนจะไม่ตกต้องตามฤดูกาล เกิดความแห้งแล้งไม่มีน้ำทำนาแต่ถ้าปีใดจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟฟ้าฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลเกิดความอุดมสมบูรณ์ปราศจากโรคภัย ดังนั้นงานบุญบั้งไฟจึงถือเป็นงานประเพณีที่สำคัญของชาวอีสานที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ดังจะเห็นได้จากเมื่อใกล้ถึงวันงานชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะกลับบ้านมาร่วมงานบุญบั้งไฟซึ่งเป็นงานที่สร้างความรักความสามัคคีของคนในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี
วันทั่วจตุรทิศวันพนัง มายัง
ลูกสิขอกล่าวต้านเอาตำนานเอาบุญใหญ่ บุญบั้งไฟบ้านหนองเมืองเด้อพี่น้องดีแท้แม่นม่วนหลาย ทั้ง ย้อนให้หน้าตากาแห้งหลาย แผ่นดินสุขเย็นสู่บ่ เซิงบั้งไฟตีกลองตุ้มเซิง เตือนให้ฝนลงมา พ่อพุทธเทศตากาของให้หน้ากะเขียวชุ่ม มาในดงกะตอตา
ฟ้อนขบวนงามดี เสียงซึ่งมีใจ สาวบ้าน
เกี่ยวคือสายแนมเจ้าจองเดน้อ